เงินโบราณเป็นเงินปัจจุบันไปใช้ไปจ่ายได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าราคาที่เราจะปล่อยกันนะครับ เราต้องเป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมต้องเป็นปล่อยกันราคาคนดีๆที่เขาปล่อยกันนะครับ เราปล่อยไปแล้วนะครับ ให้ผู้ซื้อนะครับได้เอาไปบูชานะครับ ได้เอาไปบูชาเอาไปเก็บให้ลูกให้หลานดูได้นะครับ สภาพที่เขาอยากจะได้ก็แน่นอนสิครับ ต้องเป็นของใหม่กิ๊บไม่ผ่านใช้แบบนี้ของแท้ๆแบบนี้โบราณแบบนี้นะครับโอเคครับ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆนะครับที่พร้อมขายแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่าพร้อมขายนะครับ เพื่อนๆที่อยากซื้อนะครับ ให้รอก่อนอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรนะครับ ถ้าเกิดแบบว่ามีคนซื้อมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวราคามันจะแรงเกินไปนะครับ เพื่อนๆที่อยากซื้อให้พิมพ์ว่าอยากซื้อก็ได้เอาอยากขายก็พิมพ์ว่าอยากขายนะครับ เอาให้ด่วนเอาให้เร็วเอาให้เร็วให้ด่วนนะครับ อย่าได้เสียเวลาเราจะอยู่กันเพียงสิบนาทีเท่านั้นนะครับไลฟ์นี้เราจะมาเร็วๆมาช่วยขายให้เพื่อนๆก่อนแบบเร็วๆนะครับ ทุกคนที่มีนะครับสามารถขายได้นะ มากันเลยครับขอเปิดการประมูลเลยอ่าเพื่อนๆที่มีอยากขายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งราคาให้ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถูกใจผู้ซื้อนะครับ เปิดแพงไม่ว่าครับ เพราะสุดท้ายใครก็ไม่ซื้อนะครับ ถ้าเปิดแพงใครก็ไม่ซื้อเนาะ เราเปิดราคากันได้เลย เพื่อนๆจะเปิดเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันกันนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ และเดี๋ยวราคาจะไปสรุปตรงที่ลูกค้าอยากซื้อแน่นอนนะครับ เราแข่งกันขายนี้แหละครับ พอแข่งกันขายปุ๊บเนี่ย คนซื้อเขาจะได้ประโยชน์ ขอเปิด เนื้อหาก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดเนื้อหาก่อนก็คือในประเทศไทยเนี่ยครับเราไปเป็นผิดทางเยอะมากเลยนะครับ ส่วนมากก็คือจะไปกันแค่สองทางแรกนะครับสองทางแรกก็คือหนึ่งนะครับไปทักแชทกับพวกโจร พวกโจรนะครับจะปลอมหน้าเป็นร้านดัง จะปลอมหน้าเป็นตีก็ได้ ปลอมหน้าเป็นร้านดังก็ได้นะครับ สุดท้ายพวกโจรนะครับก็จะหลอกบอกว่าเฮ้ยมันต้องแบบมีค่าอะไรก่อนนะครับ ต้องมีใบสมาคมค่าเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือหลอกลวงนั่นเองนะครับพอเพื่อนๆหลงเชื่อโจรแล้วเพื่อนๆไปโอนให้พวกโจรนะเออมันก็จะบล็อกเพื่อนๆไปเลยนะครับ นั่นก็คือกลุ่มโจรแน่นอนนะสองนะครับเพื่อนๆนะครับชอบเหลือเกินนะครับ ขายไม่เป็นนะครับ ขายไม่เป็นก็ไปงอนง้อร้านค้าเขานะครับ ให้ร้านค้าเขานะครับสับโขกราคานะครับ กดขี่ข่มเหงราคาอย่างไม่บริสุทธิ์และก็ไม่ยุติธรรม ร้านค้าเขาไม่ผิดนะครับ เพราะทำไมเพราะเขากำไรครั้งแรกก็คือเขาต้องกดลูกค้านั่นแหละพอกดได้เท่าไหร่ก็คือกำไรของเขาเท่านั้นเลยนะครับ แต่นะครับที่ตีออกมาทำเพื่อคนไทยทั้งหกสิบล้านคนนะครับยุ้ยขายของหน่อยยุ้ย ที่ตีออกมาทำเพื่อคนไทยทั้งหกสิบล้านคนนะครับตีจะทำให้เพื่อนๆนะครับขายได้ในราคาทัดเทียมกับร้านค้า เป็นราคาที่ไม่เสียเปรียบร้านค้านั่นเองนะครับ โดย step แรกนะครับตีจะให้เพื่อนๆนะครับขายเองก่อนนะครับ จะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ประกาศขายในไลฟ์นี่แหละ เสมือนวันนี้ที่ตีมาไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็เหมือนกับยกพื้นที่ช่องของตีที่มีคนติดตามนะครับเป็น สามแสน กว่าคนเนาะให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ประกาศราคาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมกันนะครับพอเพื่อนๆประกาศราคาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วนะครับ ถ้าราคาของเพื่อนอ่ะเป็นราคาที่ดีจริงๆ แล้วก็คนซื้อเขาเห็นแล้วว่าเออเป็นราคาที่เขาเอาไปสะสมต่อได้จริงนะครับ โอกาสการขายก็จะสูงมากขึ้นนะครับแต่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขายแล้วขายแพงขายแล้วขายไม่ออกนะครับตีก็จะมีบริการเสริมพิเศษเนี่ยเหมือนของป้าแดงเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ ใบนะครับ ของป้าแดงเนี่ยเป็นบริการเสริมพิเศษนะครับ ของป้าแดงเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบเนี่ยเป็นบริการเสริมพิเศษที่บอกว่าป้าแดงก็ขายไม่เป็น ป้าแดงก็ทำไม่ถูกนะครับ ป้าแดงก็ฝากให้ตีนะครับ ช่วยขายให้ในไลฟ์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตีก็มาปุ๊บก็จะไม่ได้ขายให้ป้าแดงปั๊บนะ ตีก็จะมาขายให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ตีขอราคามาเลยนะครับ แต่ว่าพอเพื่อนๆประกาศมาปุ๊บก็จะขายไม่ออกก่อนนะ เราจะต้องแข่งกันจนถึงราคาที่ลูกค้าอยากได้นะครับ เราจะต้องแข่งขันกันจนถึงราคาที่ลูกค้าอยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆที่มีใส่ราคากันมาก่อน แพงไม่ว่านะครับ ไม่โกรธกันอ่าเราไม่โกรธเพราะเราไม่ได้บังคับราคากันนะครับ ร้อยยี่สิบทอนสามสิบครับผม ทอนสามสิบบาท ครับ <laughs> ทอนสามสิบครับผมสวัสดีครับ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  มากันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ใครมีนะครับ รีบใส่ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่มีนะรีบใส่ราคากันเข้ามาได้เลยอ่าอย่าช้าครับอย่าทำให้คนที่อยากได้เขาต้องรอคอยกันนานนะครับ ใส่มามากเท่าไหร่ไม่ผิด แต่สุดท้ายราคาจะโดนกดโดยระบบเองก็คือหมายถึงว่าในไลฟ์อ่ะเขาจะขายแข่งกันเองถูกไหมเออเพื่อนๆพิมพ์มาเลยว่าเพื่อนๆอยากขายใบละเท่าไหร่นะครับเอออยากขายใบละเท่าไหร่ให้เร็วอย่าช้านะครับ เรามีเวลาจำกัดนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เร็วๆเลยครับ อยากขายเท่าไหร่ให้รีบบอกราคามาครับ อยากขายเท่าไหร่เนาะให้รีบบอกราคาเข้ามาได้เลยครับ แต่พอเพื่อนๆบอกมาก็ยังขายไม่ออกนะ เพราะมันต้องการแข่งขันราคากันเดี๋ยวก็จะมีคนมาดั้มราคาเพื่อนๆเองในไลน์นะ โดยไม่มีหน้าม้าไม่มีการแทรกแซงราคาแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีหน้าม้าไม่มีแบบแทรกแซงราคาแต่อย่างใดราคาจะเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ยุติธรรมเนาะคนขายแพงก็จะขายไม่ออกเอง เพราะฉะนั้นติดขอด่วนเลยครับ อย่าให้คนซื้อเขาต้องรอนานครับ อย่าให้คนซื้อต้องรอนานครับด่วนๆครับเพื่อนๆที่มีอยากขายเท่าไหร่ให้รีบบอกราคามาเลยครับ อย่าช้าครับ คนที่ไม่ประกาศราคานะครับ ก็อดไปเองนะครับอ่าใครไม่ประกาศราคาก็อดเองนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ คนที่ประกาศราคาเดี๋ยวติจะปักหมุดให้นะครับ ใครที่ประกาศราคามาติจะปักหมุดให้ ตอนนี้กำลังก้มอ่านคอมเมนต์นะครับ เจ๊อรุณนะครับ ไม่ประกาศราคามานะครับ ไม่ได้โชว์หมุดให้นะครับ ใครบอกราคาปักหมุดให้ก่อนเอาเพิ่มเพื่อนด้วย ใครพิมพ์ราคามาเพิ่มเพื่อนด้วย เออ ใครพิมพ์ราคามาเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวสองนาทีสุดท้ายเดี๋ยวติค่อยมาขายให้ป้าแดง ให้เพื่อนๆในไลฟ์ขายก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆในไลฟ์ได้โอกาสขายก่อน ขายให้ถูกขายได้ครับ ขายแพงขายไม่ออกครับ เร็วๆครับเพื่อนๆอย่าให้คนซื้อเขาต้องเสียเวลา มีคนซื้อเขาอยากได้แล้วนะครับ คนซื้อเขาอยากได้แล้วนะครับ ใบใหม่ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่ เอ่อหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบใบ อ่า ถ้าเกิดใครเอาก้อนนี้นะ ใครเอาทั้งก้อนนี้ร้อยเจ็ดสิบใบครับเก้าพันเอาง่ายๆ ทั้งทั้งหมดนี้เอาไปเลย เก้าพัน บาทครับ ใครอยากได้ เก้าพัน บาทครับ เอาไปเลยครับ เก้าพัน บาทครับ เอาไปเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะครับ ใครอยากได้บ้างครับ อ่า ร้อยเจ็ดสิบ ใบครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบ เก้าพัน บาทครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบ เก้าพัน บาทครับ เพื่อนๆใครอยากได้นะ ก้อนนี้ของป้าแดงนะ จะได้เสร็จพิธีจะได้ขายให้กับคนอื่นต่อนะครับ เก้าพัน บาทครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ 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 เก้าพัน บาทครับ เก้าพัน บาทได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบ ถ้าใครอยากจะเอาไปดูแลต่อ อยากเอาไปให้นะครับ ใครแบบได้ดูแลนะครับ อ่ะ โอเค ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ เหลือเวลาไม่มากแล้ว อ่า จะขายครับ เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้พี่เอกพงศ์จะขายเป็นท่านแรกในไลฟ์ยินดีครับ กดติดตามพี่เอกพงศ์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ปักหมุดนะครับ ให้พี่เอกพงศ์นะครับ ตอนนี้นะครับ อ่านรายชื่อพี่เอกพงศ์นะ ปักหมุดให้ด้วยเอา ตอนนี้ครับในไลฟ์นะครับ มีอยู่กันทั้ง สิบหก คนนะครับ มีพี่เอกพลคนเดียวนะครับ ที่จะขายนะครับ มีทั้งหมด สอง ใบนะครับ จะขายที่เท่าไหร่นะครับ ไม่รีบใส่ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับ จะขายที่เท่าไหร่นะ ไม่เปิดราคากันสักคนเลยครับ <laughs> อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวติขออนุญาตขายให้ป้าแดงแล้วนะครับ ป้าแดงฝากให้ติช่วยขายให้นะครับ อ่า โดยที่ขายถ้าเกิด step ต่อไปที่ติช่วยขายเนี่ยติก็จะขอค่าแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ขายได้จะไม่ขอก่อน จะไม่มีการขอค่าแรงก่อนนะครับ จะขายได้เมื่อไหร่ก็ค่อยขอราคากันเท่านั้นแหละ ให้ขอแบบค่าแรงกันเท่านั้นแหละ มาครับ ใครอยากได้นะครับ ป้าแดงให้ติขายที่ราคานะครับ ใบละห้าสิบ อยากรับพิมพ์รับเลยครับ ใบละห้าสิบบาทครับ ใบละห้าสิบกี่ใบก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหมาหมดนะครับ เพื่อนๆจะซื้อสามใบสี่ใบห้าใบให้ลูกให้หลานดูนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูสภาพที่ไม่ผ่านพับไม่ผ่านใช้นะครับ ป้าแดงนะครับ ปล่อยที่ใบละห้าสิบบาทนะครับ ป้าแดงขายใบละห้าสิบใครรับพิมพ์รับเลย ถ้ารับเนี่ยเดี๋ยวดิแพ็คเสร็จในไลฟ์เลยนะ แล้วก็ส่งในไลฟ์แล้วก็ได้เลขที่ใบส่งในไลฟ์เลยครับ อ่า ใครจะรับบ้างครับใบละห้าสิบบาทครับ ใบละห้าสิบบาทครับ เหลือเวลาสองนาทีสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับ ใบละห้าสิบบาทนะครับ รับพิมพ์รับได้เลยครับ ใบละห้าสิบบาทไม่ผ่านพับไม่ผ่านใช้ของแท้ครับ สินค้าไม่ใช่ของตีนะครับ เป็นของป้าแดงนะครับ หน้าที่ตีก็คือต้องขายให้ป้าแดงให้ได้นะครับ หน้าที่ตีต้องขายให้ป้าแดงให้ได้นะครับ ได้แล้วตีจะได้ค่าแรงอยู่ที่สิบบาทต่อใบนะครับ อ่า เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีก็จะได้สิบบาทต่อใบนะ เป็นค่าแรงของตีนะครับ เป็นค่าแรงของตีนะครับ นี่คือแบบช่วยขาย แต่ถ้าเพื่อนๆขายเองได้ก็ขายเองไปเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องมาแบ่งกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขายไม่เป็นนะครับ มาฝากตีขายได้ครับ เนี่ยขายไม่เป็นมาฝากตีขายได้นะครับ ตีก็คิดค่าแรงที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใครรับบ้างครับ รับพิมพ์รับเลยครับ ใบละห้าสิบนะครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะรับบ้างครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วใครจะรับบ้างใบละห้าสิบบาท กี่ใบก็ได้ไม่บังคับนะครับ กี่ใบก็ได้ไม่บังคับกัน ใบละห้าสิบบาทครับ ใบละห้าสิบบาทครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายละ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับสินนี่ทำเพื่อคนไทยทั้งหกสิบล้านคนนะทุกคนสามารถฝากติขายได้แต่ติจะรับทีละเจ้าเดียวติจะรับทีละเจ้าเดียวนะครับคือถ้าหมดป้าแดงปุ๊บก็เดี๋ยวจะ รับของคนอื่นต่อนะครับแต่ถ้าของป้าแดงยังไม่หมดก็ยังไม่รับเจ้าอื่นเพิ่มนะครับอยากให้จบเป็นเคส by เคสนะครับเจ้า by เจ้าไปเลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับใบละห้าสิบนะครับใกล้หมดเวลาละครึ่งนาทีสุดท้ายละ ครึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับใบละห้าสิบบาทใครจะรับบ้าง สั่งได้ครับของแท้ๆเลยครับเพื่อนๆไม่ผ่านพับไม่ผ่านใช้ใบละห้าสิบบาท ไม่ผ่านพับไม่ผ่านใช้ครับใบละห้าสิบใครจะรับบ้างครับ ไม่ผ่านใช้นะครับอ่าไม่ผ่านใช้ครับใบละห้าสิบบาทครับ ใบละห้าสิบบาทครับเพื่อนๆใบละห้าสิบบาทนะครับใบละห้าสิบบาทนะโอเคหมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้วโอเคขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆครับก่อนลงไลฟ์ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าพวกโจรบอกว่าได้ราคาดีแต่ต้องอะไรนะเสียค่านู่นค่านี่ก่อนอย่าโอนนะครับสองนะครับอย่าไปถึงร้านค้าให้เขากดขี่ข่มเหงราคาโดยไม่เป็นธรรมนะครับสามนะครับมาฝากติขายแบบนี้ได้เลยราคานะครับติไม่ได้เป็นคนกำหนดนะป้าแดงเป็นคนสักคนสั่งให้ขายที่ใบละห้าสิบติก็รับไว้นะครับติบอกว่าถ้าขายได้ติก็ขอสิบบาทต่อใบนะครับป้าแดงก็โอเคพอโอเคติก็เริ่มมาประกาศแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครไม่ปิดในไลฟ์นี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวติก็ไปไลฟ์ต่อไปกันต่อนะครับใบละห้าสิบสนใจก็บอกมาใต้คลิปได้เลยนะครับบอกมาใต้คลิป